สวัสดีค่ะ พี่รันนะจ๊ะ วันนี้พี่รันจะมาทำข้าวครัวทำปีกไก่ทอดจ้า ปีกไก่ทอดนะคะ
ここ明かりつければ
เอากระมัง
明るいの見えるよ。
เอา ดูโกกี่เนาะ นี่ พี่รันหมักไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมาดู มันก็จะมี แล้วก็จะมาทอดไก่ ข้าวครัวนี่ ไก่ ตอนนี้เราก็จะเท เอาพี่รันให้เห็นก่อน เทน้ำมันลงเลย เดี๋ยว เราก็จะเทลงน้ำมันโอ๊ยนั่นนี่กดดิกินไนแน่นางไงกูไนก็ไม่ไนแน่นี่ เราก็จะเทน้ำมันลงกระทะ เทน้ำมันลงกระทะก่อนนะคะ ทาริไนกันนะอาบุระ นี่ดูเลยค่ะนี่ดู ไม่รู้ ต้องรอให้น้ำมันร้อนๆนะคะเดี๋ยวพี่รันนี่คือไก่นี่ไก่ ที่พี่รันหมักไว้ มีพริกไทย มีพริกไทยมีผงชูรส มีพริกไทย เครื่องปรุงมีพริกไทย มีผงชูรส แล้วก็มีดาชิ เสริม กระดูกไขข้อแล้วก็น้ำปลา แม็กกี้อันนี้สูตรของพี่รันนะ น้ำปลาแม็กกี้นี่สูตรของพี่รันจ้ะ แล้วพี่รันก็หมัก เรียบร้อยแล้วก็ คละเคล้าอันนี้คือหมักเรียบร้อยแล้วนะคะหมักเรียบร้อยแล้วค่ะนี่คละเคล้า กันเข้าไปให้เนื้อทิ้งประมาณสัก10 นาทีให้เนื้อมันเข้ากัน พี่กำลังหาน้ำมันอยู่ไงน้ำมันมันพอหรือเปล่าเอาบุระทาริไนน่ะแน่ นี่ <laughs> ของพี่รันเอง อันนี้เป็นอะไรเนี่ยพี่รันก็ไม่รู้ อะไรเนี่ยสายอะไร แสงอะไร รอให้น้ำมันร้อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะสายยืนหนึ่งรักเธอไม่มีข้อแม้จ้า มาดูพี่รัน ทำอาหาร ว่าจะโอเคไหม แล้วนี่ ของฝากให้ลูกสาวเรานะคะ ให้อุ๋งอิ๋งค่ะ ของฝากให้กับลูกสาวเราค่ะ ให้อุ๋งอิ๋งนะคะ นี่พี่รันจะส่ง แต่พี่รันจะรออีกบางชิ้น รออีกบางส่วนแล้วก็จะส่งไปให้บ่าวโทนนะคะ ไปที่บ่าวโทนนะคะ ไปที่บ่าวโทนนี่บ้านหนองคูนะคะ มีที่อยู่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะน้องมานะที่ส่งที่อยู่ ขอบคุณนะคะน้องแอดพรที่ส่งที่อยู่มาให้ ก็จะเป็นตัวเล็กๆแบบนี้ นะ เป็นผีเสื้อตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ พี่รันชอบมากเลย ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็มาดูพี่รันทำกับข้าว
何の音今？大丈夫？
ได้เจ้า
どんどん。
รอให้มันน้ำมันร้อนๆนะรอให้มันน้ำมันร้อนๆขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ที่เข้ามา ให้กำลังใจช่องพี่รันนะจ๊ะ ประเทศญี่ปุ่นสายยืนหนึ่งรักเธอไม่มีข้อแม้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมพรุ่งนี้เราเจอกันอีกนะคะ ไปลงคลิปช่วยดูด้วยนะคะ ช่วยดูคลิปด้วยนี่ไก่ ปีกไก่ทอดที่บอกสูตรไปแต่เริ่มแรกนะคะ ดูเสื้อมันร้อนหรือเปล่าพี่รันก็จะลองดูว่า มันโอเคไหม โอ้โห โอเคเลยจ้ะ น้ำมันมันไม่พอ นี่ เราก็คีบเดี๋ยวพี่รันจะให้ดู นี่ ให้ดูว่า เดี๋ยว นี่ ทอดน้ำมัน นี่ ทอดน้ำมันนะคะ ต้องยกกล้องสูงๆหน่อย เพราะขาตั้งมันสั้นไง พี่รันก็เลยต้อง นี่ แล้วเดี๋ยวต้องพลิกมา โอ้โห เหลืองอร่าม น่ากินมากเลย นี่ น่ากินไหมคะ ไอ้สูตรพี่รันเมื่อก่อนพี่รันทำอาหารไง พี่รันทำอาหาร พี่รันทำอาหาร ที่จริงน้ำมันมันต้องเยอะกว่านี้นะ แต่บังเอิญน้ำมันมันไม่พอ ที่จริงต้องน้ำมันเยอะกว่านี้ ถ้าใส่เข้าไปมันก็จะแบบ สู้ซ่าไปหมดเลยอ่ะ เนี่ย เห็นชัดไหมเอ่ย อ่ะ แล้วก็มา แล้วก็เราก็ต้องรอนะ รอให้มันสุก แล้วก็พลิก น้ำมันมันไม่พอ น้ำมันไม่พอ ยังไงก็ FC รักกันนะคะ อย่ารักกันยืนหนึ่งอุ๋งอิ๋งนะคะ ความคิดเห็นต่างได้แต่ไม่แตกแยกนะคะ รักกันรักกันค่ะ พรุ่งนี้เรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งช่องพี่รันนะจ๊ะสายยืนหนึ่งพรุ่งนี้เราต้องดันนะคะ ดันเพลงลูกสาวเราก่อนนะพรุ่งนี้ดันเพลงลูกสาวเราก่อน แล้วก็พาเข้าครัว พรุ่งนี้แล้วก็ของฝาก นะ นี่ เดี๋ยวพี่รันจะให้ดู นี่ นี่ดูเห็นไหมคะซูมเข้ามาใกล้ๆเห็นไหมคะ เหลืองอร่ามน่ากินสูตรของพี่รันนี่อร่อยมากเลย เมื่อก่อนพี่รันเป็นเปิดร้านอาหารไง เมื่อก่อนพี่รันเปิดร้านอาหาร ขอบคุณนะคะ สายยืนหนึ่งรักเธอไม่มีข้อแม้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็นั่นแหละ ผีเสื้อ ตัวเล็กๆ จะส่งไปให้ลูกสาวเรา เดี๋ยวพี่รันก็จะเตรียมตัวไปทำงาน อันนี้ทำกับข้าวให้ป๊าป๊ากินก่อนทอดกับปีกไก่ ปีกไก่ทอดสูตรพี่รันนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ รักเธอไม่มีข้อแม้ค่ะอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรแพงให้กำลังใจน้องบอสบอสโจด้วยพรุ่งนี้เราไปช่วยกันดันเพลงน้อง สร้างผสมน้องฮัก และก็น้องโซเฟีย นะและน้องโซเฟียด้วยไปช่วยกันดันนะคะ นี่มาดูพี่รัน ทำปีกไก่ทอดขาเข้าครัวค่ะ อันนี้นี่บ้านพี่รันนะคะนี่ อันนี้ก็โต๊ะรับแขกก็อยู่กันสองคนผัวเมียแบบนี้แหละค่ะนะ เรียบๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ง่ายๆนี่ก็เป็นครัวคือง่ายๆน่ะนะคะ นี่ <laughs> ไก่ปีกไก่ทอด ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะพี่รันพาเข้าครัวค่ะวันนี้ ขอบคุณมากนะคะ ฝากดูคลิปด้วยนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เราดันเพลงลูกสาวเราจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ บ๊ายบายจ้า